สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศหลังตัด ตัดทำสาวแล้ว ตัดทำสาววันที่สิบเจ็ด ตัดหญ้าแล้วสามมือ หนึ่งสองสามสามมือมือที่สามคือไปตัดต้นปลาฝรั่ง สวัสดีทุกคนนะคะ มือนี้พามาชมสวน แม่โบต้าแฟมิลี่หรือว่า สวนกับบ่าวทงเนาะทำสวนพุทราสามรส นี่หลังตัดทำสาวแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อนั้นก็สีแดงใจไว้สีชมพูอองตองพุ่น <laughs> พรีเซนเตอร์ประจำสวน โอ้ยรู้ว่าแม่ทำคลิปมาทำไม มันเหยียบสายเชือก คนงานประจำสวนช่วงปิดเทอมก็สิอ้วนๆสิเลยพี่น้อง หลังจากตัดทำสาวแล้วก็ตัดหญ้านี่ตัดหญ้าแห้งแล้งแห้งพี่น้อง เป็นตะเกิดเป็นตะไปต่อบ่ถ้าได้หดน้ำได้นี่ หลังจากที่ฝนมาบางยอดพุทราเตรียมปรุงแล้วพี่น้อง ต้นพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ทุกคนสวนพุทราแม่โบต้า แฟมิลี่อยู่อำเภอนาดูนมีสวนเฮ้าปลูก ประมาณเกือบสองร้อยต้นสวนพุทราสามรสก็สิมีผสมแน่หลังจากปีที่สามก็สิมี หลากหลายสายพันธุ์ตะกี้สิเน้นหลักคือ พุทราสามรสแสงทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง ส่วนเรามีต้นพันธุ์ตอนตอนนี้คือเป็นต่อปีที่ห้าเขาปีที่ห้าแล้วนะ ต่อพุทราสามรสปีที่ห้าแล้วนี่ตัดไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ดเนาะตัดต่อทำสาวสิบเจ็ดนี่ยอดพุ่งยอดสมบูรณ์ยอดใหญ่แห้งพี่น้องแล้วมั้ง ยังไม่ทันหดน้ำยังไม่ทันบำรุงแต่ว่าแดดแห้งค่ะ แดดแห้งฝนวาสิมากับบ่มาบงยอด ยอดสมบูรณ์มาก ฉีนกก็มี พอต้น ตัดใหม่ๆเลย ยอดพุ่งเกือบทุกต้นละยอดกำลังเริ่มแตกพอเขาท่านได้หดน้ำท่านบำรุงอย่างไปเลยเลยพี่น้องช่วงตัด อ่าเขาเรียกว่าอะไรตัดแตงไหลกิ่งตัดตอนี่บ่ได้ในหดน้ำเลยมีสายน้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้เปิดเพราะว่าช่วงตัดทำตัดหญ้าทำสาวนี่สิบ่ให้น้ำเลย เป็นการกั้นแกงเพิ่นแต่ เพิ่นสิบำรุงใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยประมาณนี้ค่ะ แต่เราต้องฟ้าวบำรุงเลยเฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องฟ้าวบำรุงใส่ปุ๋ย ให้ยอดเพิ่นพุ่งบำรุงอย่างดีแล้วทุกคน แต่ว่าสวนแม่โบตาสิมีให้ไล่ พุทราแฟนซีด้วยนะมีพุทราแฟนซีให้พี่น้องเบิ่งนะนะ ไปดูพุทราต้นนี้ ต้นนี้สิมีพุทราอยู่ประมาณ ห้าสายพันธุ์ แต่แม่โบตาสิบ่ค่อยจำบ่ค่อยได้หิมะขาวหยกขาว แล้วก็แดงอินเดียแล้วก็มีสีแหลมสุโขทัย อืมนี่แหละประมาณนี้ นี่ทุกคน ห้าสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันเป็นพุทราแฟนซี นี่กิ่งที่หนึ่งนะเดี๋ยวแม่โบตาสิเบิ่งรวมๆสินับกิ่งให้เบิ่งก่อนแล้วสิซูมให้เบิ่งว่า กิ่งมีกิ่งใดแน่ หนึ่งกิ่งสอง สองกิ่งนี้นะทุกคนต้นเดียวกันเนี่ย นี่มันสิเป็นตา เสียบยอดอยู่หม่องนี้หนึ่งสองสาม อันนี้คือสิเสียบยอดไปด้วยค่ะพี่น้อง นี่ยังมีรอยอยู่เลย สิซูมให้เบิ่งว่าต้นมันเป็นต้นเดียวกัน เป็นรอยเสียบยอดนะ นี่ห้อยเสียบยอดด้วยพี่น้อง เสียบยอดต้นสมบูรณ์ดี ต้นใหญ่อันนี้เป็นตอป่านะคะ เป็นต้นตอป่าที่พ่อบ้านประจำสวนเราทำ ที่สี่อันนี้ต่อที่สี่ค่ะ ต่อที่สี่ต่อที่ห้า เป็นอัน ราชาหิมะประมาณนี้แหละต้นสุดท้าย ตอนนี้กำลังเสียบอยู่ คือเป็นห้าสายพันธุ์ หาสายพันธุ์จากที่ห้อน ไม่ไม่นับต้นตอนะ บ่นับต้นตอ ต้นตอคือต้นตอป่า อันนี้ก็สิเป็นตอป่าอย่าเฮาพยายามสิบ่ตัด แดงอินเดีย หิมะขาวหยกขาว แล้วก็ราชาหิมะ นาสิแม่นอันนี้อันสุดท้ายนี่ล่ะ เพราะว่าพ่อบ้านเราเป็นคนเฮ็ด เจ้าของสวนนะคะ <laughs> ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของสวนนะทุกคน นี่เห็นไหม ถามว่าจริงไหม เป็นการเสียบยอดจริงบ่ก็สิเบิ่งประมาณนี้ เบิ่งด้วยตาตัวเอง เป็นห้อยตอของการเสียบยอดนะพี่น้อง อืมมันแดดแห้งเนาะก็สิบ่เห็นค่อยชัดปานใด ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง แม่โบตาสิจำบ่ได้ได้ว่าอันใดเป็นอันใดนะคะ แต่ว่าสี่สายพันธุ์ หยกขาวหิมะขาว แดงอินเดีย ราชาหิมะ สีกำลังฮิตฮิตตอนนี้ แดงอินเดียนะสิเป็นตอนนี้ นี่ใหญ่มาก แม่โบตาอยากได้เอาอ่อนนมสดมาใส่น้ำมูอยู่เพราะว่ามันหน่วยคล้ายๆกัน กินสีแยกสีแยกออกเลยว่าอันใดเป็นอันใดเนี่ย อันนี้คือ แตกยอดกับพยายามตัดแต่งกิ่งเพิ่นเห็นไหม เสียบ แห่งสมบูรณ์คือสามารถแกะได้แล้ว ปีนี้มาเบิ่งพุทราแฟนซีสวนเฮา จะมีลูกแดงๆเขียวๆผสมกันไปนะคะทุกคน คือไฮไลท์ของสวนเฮาสี่สายพันธุ์ในต้นเดียวกัน ยอดว่าพี่น้อง จะผสมความสำเร็จหรือเปล่าก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงตอนที่มันออกหน่วยออกผลเนาะแต่ว่าพื้นฐานแล้วต้นสมบูรณ์ดีแห้ง อันนี้เพิ่งเอาดินเอาฝุ่นเอาใบไม้มาใส่ เตรียมบำรุงร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่งเด้อพี่น้อง พุทรานี่บ่แม่นหยังหลายขอให้หดน้ำ ฝุ่นปุ๋ยก็คือเป็นการต่อยอดอีกทางหนึ่งให้ต้นสมบูรณ์แต่ว่าหดน้ำบ่ขาดเพิ่นก็สิไม่ใช่น้ำแฉะแต่ว่าหดสม่ำเสมอ เพิ่นสิเป็นต้นไม้ที่มีระเบียบพุทราเนี่ย เคยหดตอนไหนอาทิตย์หนึ่งก็คืออาทิตย์หนึ่ง เจ็ดมื้อเอ่อสามมื้อ สิบมื้อเสียช่วงระยะของเพิ่นคือเป็นต้นไม้ที่มีระเบียบเอาท่านก็คือท่านแต่เจ้าเลยเจ็ดมื้อแปดมื้อเก้ามื้อไปค่อยสิเริ่มลงแล้ว เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่มีระเบียบจากที่แม่โบตาเคยเห็นมาเด้ถ้าเราไม่ทำสเต็ปเดิมที่เคยทำเขาสิฟึบเอาบ่ทัน หน่วยดกปันใดเพิ่นก็สิสลัดเจ้าของเอาตัวเองให้รอดต้นพุทราเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์มีแม่คนหนึ่งบอกว่าพุทราเป็นพุทรามหัศจรรย์ผู้ใดดูแลดีเฮ็ดดีเพิ่นสิให้คุณอย่างแบบมหัศจรรย์ ทันใจเลย เป็นเป็นคำแรกที่ปีที่แล้วแม่โบตาเนาะไปเบิ่งแม่ที่เพิ่นปลูกมาคือกันสวนพุทราคือกันพุทราเป็นต้นไม้มหัศจรรย์มหัศจรรย์จากที่นาที่เฮาบ่เคยบ่เคยปลูกปลูกเขาเขาว่าได้ราคาดีแล้วสำหรับชาวนาเฮาเนาะถ้าปลูกพุทราไปนี่สามเท่านะแม่โบต้ารู้สึกว่าเอาแบบบ่ได้ว่ากันเนาะถ้าสิว่าสิบเท่าสี่เท่าห้าเท่าก็สิเวอร์ไปให้คนที่มาลองเฮ็ดจริงอย่างน้อยเยอะกว่าเดิมสามเท่าแต่ว่าแม่โบต้าได้หลายกว่านั้นเอาแบบบ่ได้ขี้โม้ให้กันฟังเนาะพี่น้องหน้าไฮ่หนึ่งนี่เฮ็ดข้าวนี่เฮามาเฮ็ดพุทรานี่อย่างน้อยบ่ได้เลยนี่สามเท่าเยอะกว่าทำข้าวสามเท่าแต่ว่าแม่โบต้าได้หลายกว่านั้นบ่หลายกว่านั้นอย่าขี้โม้หลาย <laughs> ต้องให้คนมาเฮ็ดเองสินะอย่าขี้โม้หลายบ่ได้เฮ็ดนำบ่มีไผฮู้ลองมาทำดูนะคะทุกคนแม่โบต้าเชื่อเป็นต้นไม้มหัศจรรย์แม่โบต้าเชื่อแบบนั้นแต่กี้คิดคำออกแต่แม่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเคยเฮ็ดมาหลายสิบกว่าปีแล้วเป็นต้นไม้มหัศจรรย์เอาท่านกับท่านถ้าเจ้าเฮ็ดดีเพิ่นสิคูณให้เลยเจ้าต้องการเท่าไหร่เอาให้ทันขายให้ทันเก็บให้ทันบำรุงให้ทันตามชื่อเพิ่นเลยพุทราเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ทันใจได้เงินทันใจแม่ธรณีเด้อมหัศจรรย์ทันใจให้ลูกให้หลานค้ำคูณไปละสาธุมันมันเฮงเฮงค้ำคูณอะไรสิดีก็ดีไปนำกันเบิดนะคะพี่น้องที่ดีเจ้าที่ดีแม่ธรณีดีดูแลดีเพิ่นสิเบิ่นมาให้เฮาเองเว้าไปกับเขาทางเจ้าของอีกแล้ว <laughs> ไฮ่นาไฮ่นี่ตะกี้พ่อบ้านกับแม่โบตาเคยมาอยู่บ้านใหม่ๆเนาะบ่เคยเฮ็ดนามาอยู่ไฮ่นี่สิบ่แทบสิบ่ได้ข้าวเลยแต่ว่าต้นทุนของเฮาคือการการถมดินทุนมันสิอยู่ในการถมดินเพราะมันเป็นไฮ่นาต่ำๆคือทางพุ่นเลยไฮ่นานี่เป็นห้าข้าวเจ้าที่แม่โบตาเฮ็ดต่ำขนาดนั้นเลยถึงเอวน่ะสูงขึ้นมาจากคันแท่นาไฮ่นาถ่วมมาถึงนี่ถึงเอวพี่น้องคิดเบิ่งว่าถมหลายปานใดถมขุดดินนาเจ้าของมาใส่นี่ล่ะให้นี่แต่ว่าถามว่าเฮ็ดข้าวโอ้ห้าเท่าจากที่เฮ็ดนาถามว่าเฮ็ดนาข้าวดีมีประโยชน์บ่ดีแต่ว่าในความดินที่เราดูแลแบบธรรมดาเนี่ยในราคาของเพิ่นนำละกะดูแลแต่ละเทื่อปีละครั้งเหมือนกันผลตอบแทนต่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องสิยากแน่แต่มีน้ำมีนี่ล่ะแต่เฮาเลือกที่จะเฮ็ดแล้วก็คือความเจ็บมันสิหายไปเลยความเจ็บของน้ำพุทราสิหายไปเลยในการเก็บเนาะในเรื่องของแม่โบตาความเหนื่อยความเจ็บมือจากแผลการดูแลช่วงเก็บผลผลิตสิหายไปทุกอย่างมีแต่ความแบบในตัวเองเนาะว่าภูมิใจในความมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เจ้าของเนาะที่เฮ็ดได้ดูแลได้ในแบบของเจ้าของเนี่ยไม่ใช่ว่าดีกว่าคนอื่นนะในแบบที่ตัวเองในพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้สองคนสองคนกับพ่อบ้านเฮ็ดนำกันกับลูกลูกเต้าหรือว่าก็สิมีพี่น้องมาซอยอยู่แต่ในความที่เราทำได้ภูมิใจที่เฮ็ดได้ เฮ็ดบ่หลายดอกภูมิใจในแบบของเราที่แบบดีกว่าเฮ็ดนา ถามว่าเฮ็ดนาดีบ่นาก็พ่อแม่พาเฮ็ดบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปา ให้แม่ธรณีซอยคูณเฮามาอีกทางหนึ่งที่จะเสริมเฮาไปได้มีรายได้เสริมในครอบครัวเพิ่มขึ้นในครอบครัวนะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ดูถูกว่าทำนาไม่ดีทำอันนั้นไม่ได้นาเฮาก็บ่ได้ถิ่มเฮ็ดคือกัน เฮาก็เป็นเสริมการที่เราทำนาอย่างเดียวมันก็ได้อย่างเดียวอันนี้มาเสริมต่อจาก ขายข้าวเฮ็ดนาแล้วก็ข้าวไว้ถ้ากินสนับสนุนเราอีกทางหนึ่งก็มาเฮ็ดพุทราต่อให้เรามีทางไปต่อ เฮาบ่ได้ถิ่มได้ปาถิ่มไร่ถิ่มนาบ่เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวบ่ดีบ่ได้ว่า เฮ็ดคือเก่า เว้าไปแนวใดนี่ <laughs> มาแลกเปลี่ยนกันให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ การปลูกพุทราดีไหม สามต้นห้าต้นเหลือกินพี่น้องได้ขายพร้อม แต่ผู้ใดที่มีทุนสำหรับการแนะนำในการทำพุทรานะไผมีทุนหลายที่นาหลาย เพิ่นแฮ่งสิได้ double ไปอีก ต้นทุนสูงคุณดูแลดีคุณจะได้ดีมากกว่าเดิม การเฮ็ดข้าวคือ ดูแลส่ำใดก็ได้ข้าวหลายส่ำนั้นแต่ราคาคือ อ่าพ่อค้าคนกลางเขากดราคาเฮาไว้พุทราเฮาสามารถบวก แม้แต่เราจะทำแบบ เขาเจ้าเฮ็ดเนาะไปเบิ่งนำรายทาง เขาขายกิโลละห้าสิบหกสิบก็สามารถตั้งราคาเองได้ พุทราข่อยลูกสวยลูกงามข่อยสิใส่จานเท่านี้ห้าสิบบาทไม่ถึงกิโลก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง กำหนดราคาเองได้ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางสำหรับแม่โบตาเห็นเนาะ มีที่หลายปลูกหลายได้หลาย สมกับคำที่เพิ่นว่าพุทรามหัศจรรย์ พี่น้อง เจ้าปลูกเบิ่งตัดทำเสาเหลือแต่ตอเขาหลอเป็นหยังยอดเจ้าคืองาม ยอดเตรียมพุ่งเบิ่งบำรุงบ่ทันได้บำรุงเลยบำรุงนี่สิบยอดยี่สิบยอดสามารถเลือก เลือกยอดที่สมบูรณ์ที่สุดเบิ่งต้นนี้ ดินก็แห้งๆพี่น้อง เพิ่นก็ยอมรับในสิ่งที่เบิ่งดินแห้งๆนี่ ดินแห้งๆคุยๆบ่ทันหยังเลยตัดต่อเพิ่นพร้อมที่จะพุ่งแล้ว บ่ทันได้บำรุงทันได้หยัง ฝากแม่ธรณีเบิ่งไว้ก่อนลูกหลานกำลังสิบำรุง <laughs> ยอดพุ่งแน่นอนเบิ่งพี่น้อง สมบูรณ์มากตอนนั้น ถ้าบำรุงนี่สิบยี่สิบยอดบางต้นนี่ยี่สิบกว่ายอดโดยซ้ำที่เพิ่นสิขึ้นมาแบบนี้ซ้อนกันแบบนี้เลยทุกคนก็มาเลือกเอาต้นที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่านี่เห็นบ่ เตรียมออกมานะทุกคน นี่ อันนี้คือสิยอดเพิ่นสิแตกทุกยอดทุกหม่องที่มีตาแตกสามารถเกิดขึ้นได้เลย อันนี้คือท่านนี่ท่านนี่ท่านนี่ใส่น้ำเลยต่อพุ่งแม่บตาใส่สปริงเกอร์ต่อพุ่งเนาะ เขาเรียก ลงทุนสายนี่ประมาณ ห้าหกพันปีบางหัน แต่ว่าช่วงที่ว่าเก็บผลผลิตก็คือบ่มีเวลามาหด ปล่อยปล่อยไประยะหนึ่งเก็บอย่างเดียว เพราะว่าระบบเฮายังบ่ทันสมบูรณ์สำหรับแม่โบต้านะ ระบบเฮาทันได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ในการดูแลของพี่น้อง แห้งแล้งเป็นตาในความหมายว่า เป็นตาได้บ่ ที่หม่องนี้เฮ็ดแล้วดีดีกว่าเดิมถมพูนให้เพิ่นสูงก็สิอุดมสมบูรณ์ไปในแบบของเพิ่น แลกเปลี่ยนพี่น้องเนาะเอามาเว้าสู่กันฟังว่าแม่โบต้าเฮ็ดสวนพุทราเป็นจั่งใดนี่ พ่อบ้านก็เสียบ ได้สายพันธุ์ราชาหิมะ เสียบตอ เพิ่งจะเฮ็ดบ่ทันได้ถึงอาทิตย์ดอกพี่น้องนี่ แต่ละตอนี่มีเขียวๆนี่ เอายอดมาอันยอดมามาเสียบ เสียบยอดราชาหิมะ อันนี้คือต้นของพุทราสามรสนะจ๊ะพี่น้อง ราชาหิมะอ้อมอันนี้คือตอพุทราสามรสที่เราขายอันนี้คือมาเสียบราชาหิมะ เสียบทุกต้นแถวนี้ประมาณสิบกว่าต้นนี่ล่ะ ฝั่งนู้นพ่อบ้านก็เสียบ แต่ว่าคนท่านได้ออกมาเนาะ ตอนนี้ก็แม่น ตอนนี้ก็ใช่ราชาหิมะมาเบิ่งผลว่า ในความว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นสิได้แบบแบบ ก็แล้วแต่ช่วงโอกาสนำแล้วแต่เพิ่นสิให้มาแม่ธรณีเด้อเอามาสู่ต้นสู่อันเด้อลูกหลานเสียบฝากแม่ธรณีดูแล ฝากแม่ธรณีอีกแล้ว เสียบยอดลงไปให้ดีให้งามให้เพิ่นซื้อซาเพิ่นลือที่ทางหมองนี้อุ้มชุนอุ้มหนุนอุ้มชูลูกหลาน หมานหมาน ปักลงไปก็ดีก็งาม ฝากแม่ธรณีเบิ่งไปพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้ใดมักนะ มักบ่มักอะนี่คือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสามารถเว้าได้เบิดล่ะ แต่อันคำความเป็นจริงที่เราเห็นเนี่ยมันอ้างตัวเพิ่นบ่ได้ เราสู้กันฟังพี่น้อง อันนี้จะเป็นตอปีเดียวทั้งนี้เพิ่นสิเป็นตอที่บ่ค่อยมันอยู่ทั้งคู่สาเนาะก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ความเป็นจริงไปเลยว่านี่ ต้นพุทราทุกต้นเก้าร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยต้นก็ไม่ใช่ว่าจะ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นอันนี้เพิ่นอยู่ข้างคู่สาสาเก้าสาแก่ยี่สิบ สามสิบปีดินก็สิแน่นสิแก่นก็สิบ่คือหมู่ทั้งทั้งที่ปลูกพร้อมกัน นี่กับตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้ท่านใหญ่แห้งก็เลยแบบจงงาเพิ่นใบหลายเนี่ย เห็นไหม จงงาหลายเพิ่นก็สิเตรียมพุ่งยอดไปเลย ยอดเพิ่นจะพุ่ง ถ้าแบบเลี่ยงเลี่ยงยอดเพิ่นเนาะอันนี้คือราชาหิมะพ่อบ้านก็เฮ็ดเลยนะ เสียบยอดราชาหิมะเอาไว้เอาแนวเสียบสูงๆเนี่ยจักหน่อยให้เพิ่นแบบ ให้กำลังใจสิได้มีเพื่อนไปนำกันหลายๆในเมื่อต้นเดียวก็เอ็นปลูกปีเดียวเท่ากันนะเนี่ย ก็สิประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้เนาะ มาเล่าสู่กันฟังเป็นหยังคือเฮ็ด เริ่มต้นจากหยังนี่ เป็นหยังคือได้เฮ็ดสวนพุทราพุทราปลูกพุทราแล้วดีไหม ดีอย่างไรทำไมถึงมาปลูก จากที่เริ่มปีแรกของแม่โบต้านะคะ ปีแรกปลูกแค่หกสิบต้นลองปลูกทดลองปลูก พุทรา นี่สิเบิ่งปีแรก ปีแรกที่เริ่มปลูก เป็นปลูกเป็นทรงตัว L ทรงตัว L ปลูกหกสิบต้นเนาะ ทรงนี้เลยเริ่มจากตรงนี้ร้อยต้น หกสิบต้น แถวนี้ทั้งแถว แถวนี้ทั้งแถวไปจนสุด สุดแล้วก็เป็นตัว L ไปทั้งหมดหกสิบต้นของปีแรกที่ปลูก ปีที่สองเอ้ยกำลังเก็บดีเก็บมวนเป็นหยัง มันเบิดก่อนเขาลองลองปลูกอีกบ่ ถมไฮหน้าเลยพี่น้อง จากไฮหน้าที่ต่ำๆแบบนั้น จากที่ไฮหน้าต่ำแบบนั้นไปเอาถมดีทั้งหน้าโน่นผุนทั้งผุน ทั้งผุนมาถมไฮหน้านี่ให้สูง จากยืนจากพื้นข้างล่างของไฮหน้านี่ ประมาณเอว เอวแม่โบต้าแม่โบต้าสูงร้อยหกสิบ หกสิบสอง หกสิบ ไฮนี่นี่สูงจากเก้านี่เอวหนึ่ง แสนกว่าพุ่นละเป็นแสนแสนกว่าสมัย อืม หกเจ็ดปีที่แล้ว เจ็ดปีแปดปี อ๋อน้องธันวาเกิดแล้วเจ็ดปีกว่า แถวตัวนี้เป็นตัว L ไปทางพุ่นหกสิบต้น มานี่ทางนี้ทางทางนี้ที่เหลือนี่ไฮหน้านี่ เป็นไฮหน้าเบิดมาจนว่าสุดทีเลยพี่น้องก็ยังเป็นไฮหน้าว่านเขาอยู่เก็บผักบุ้งกินอยู่ ก็เลยว่าลองถมอีก <laughs> กับพ่อบ้านพ่อบ้านเลยเราเราเห็นของเราเอง แล้วก็จากตัว L ไปถึงตรงนั้นนั่นบ่ก็ถมไม่นี่ฮอดนี้ให้มาฮอดตรงนี้ ฮอดมาฮอดตรงเส้นสีฟ้าๆนี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นท่อสีฟ้าๆนี่บ่ แม่ตาใส่เอฟเฟกต์ก็สิบ่ค่อยเห็น อันถมจาก ข้างหลังปุ่นเป็นสองต้นถมมาจนถึงตัว L นี้ ตรงนี้แหละมั้งตรงนี้แหละเออตัว L ปลูกอีกหกสิบต้น ปีที่สอง ปีที่สองหกสิบต้นวื้นกำลังดีอีกก็เลย ตรงนี้ก็ยังเหลือเป็นไฮนาคือเก่าเหลือเป็นไฮนาคือเก่า ปีที่สามได้มาถมหมองนี้อีก ถมหมองนี้อีกปลูกเติมอีกสามสิบกว่าต้น สามหกสิบร้อยแปดสิบ แล้วก็ปีที่สี่ ถมจากตรงนี้มาอีกก็ไม่ได้ถม สลับเพิ่มขึ้นไปปลูกทั้งหลังคู่คู่สา สาเก่าก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเพราะว่า สิบประมาณสิบสิบกว่านี่แหละเพราะว่าทีมันบ่พอนะ ประมาณนี้ สี่ปีปีที่ห้า สามหนึ่งสองสามสี่ สี่ปีนี่เศร้าปลูกไปแล้วปีที่ห้ามาเสริม เสริมนิดหน่อยเสริมไรประมาณสิบกว่าต้นจะเป็นพวกกันแดงอินเดียหิมะขาว อ่าแหลมสุโขทัยตีก้นแหลมสุโขทัยประมาณนี้นี่ภาพเบิ้งอันกัดกวาดหญ้าตอมตอมแล้วแม่โบตาก็สิเอาไปใส่เงา ใส่หากต้นฝรั่ง สิบ่ใส่ต้นพุทราเพราะว่าพุทราสิมีปุ๋ยอยู่แล้วนี่ฝุ่นมาเตรียมเตรียมพร้อมไปแล้ว หลังจากเก็บกวาดทำสาวแล้วก็สิ ก็สิแบบ ใส่ฝุ่นบำรุงรดน้ำให้ชุ่มหน้าดินชุ่มเหมือนใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเห็นไหมในระยะปีหนึ่งเหมือนกันนี่ย้อนไปทางนี้อย่างหมดทางปีเราเนี่ยปีหนึ่งย้อนขึ้นไปทางนี้ขวบปีขวบปีพอดีสามสิบต้นสุดท้ายของปีที่สามแถวนี้หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นอันนี้คือปีหนึ่งทางนี้คือสามปีบ่ได้ตัวกันเห็นบ่ต่อเบิ่งต่อออกได้เลยสำหรับคนที่เฮ็ดสวนพุทรานะคะประมาณนี้ตอนนี้ก็ยังมีราชาหิมะอยู่อันนี้ก็ยอดบวบยอดบวบเลยเตรียมพุ่งแล้วทุกคนใส่น้ำใส่ปุ๋ยไปพุ่งงามที่หมองนี้ปลูกว่าถ้าใส่ดินบำรุงคูนไปอีกอุดมสมบูรณ์คลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้องแม่โบว์ต้าเว้าไปเรื่อย <laughs> เว้าไปมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เปลี่ยนความรู้กันนะคะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ว่าเฮาเฮ็ดสวนพุทรามาเป็นจังไดตอนนี้ต่อใหญ่เพิ่นก็อันนี้สิตัดสุดท้ายหมู่เพิ่งจะตัดหญ้าเนาะหญ้าคุ้มดินก็แย่งอาหารเพิ่นไปก็สิเริ่มเพิ่งจะเริ่มออกแล้วแต่ต่อใดเนี่ยผลเบิ่งต่อผลพุ่งบักคักเลยทั้งๆที่ตัดวันเดียวกันถ้าบำรุงปุ๊บนี่สิโอ้โหถ้าไปเบิ่งต่อนั่นเพราะว่าแม่โบตาท่านนี่เก็บหญ้าเบิดยี่สิบสามสิบยอดนะพี่น้องก็เริ่มทยอยขึ้นทุกต่อแต่ว่าตอนนี้จะชัดต้นไหนที่สมบูรณ์จะชัดก็มูในความสมบูรณ์แล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งทั้งทั้งที่ตัดพร้อมกันวันเดียวกันด้วยซ้ำบ่แม่นสามมื้ออาทิตย์หนึ่งพอเฮาบำรุงก็สิพุ่งฟุบฟุบฟุบเบิ่งแต่ละยอดพี่น้องต้องมาแยกมาหยังอีกเลือกยอดเลือกกิ่งยอดพุ่งบำรุงยอดยอดพุ่งบำรุงดีต้นสมบูรณ์ดูแลใส่ฮอร์โมนใส่ปุ๋ยดีๆถูกใจแน่นอนคลิปนี้ลาไปก่อนแต่พี่น้องขอบคุณทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันนะพี่น้องหรือว่าผู้พี่น้องผู้ใดสิสนใจต้นพันธุ์พุทราต้นพันธุ์พุทราต้นพันธุ์ต่างๆที่สวนแม่โบตาปลูกก็ฝากเบอร์โทรไว้หรือว่าเมนไว้เดี๋ยวแม่โบตาทักถามอยากได้สายพันธุ์ใดก็สอบถามเข้ามาค่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนหรือว่าอันที่เฮ็ดงานส่งงานนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแม่โบตาก็เฮ็ดแบบพิธีแบบบ้านๆเว้าแบบเป็นหลักเป็นการก็บ่เป็นเอาแบบเรียวๆแบบพิธีของเฮานี่ล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะคะเดี๋ยวแม่โบตา กดไลค์กดแชร์ผู้ใดสนใจมีที่หลายมีทุนหลายอยากปลูกพุทราหรือว่าพี่น้องที่เฮ็ดสวนพุทราคือกันนี่ล่ะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ๆส่งงานหลายๆให้ได้คลิปปังๆทุกคนผู้ใดทำสวนก็ให้สวนอุดมสมบูรณ์ค้ำคูณ มีเงินหมุนเวียนในครอบครัวปังๆทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ